พลทหารณัฐกร อุ่นจิต ยามกองบังคับการกองการฝึกพลทหาร ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติ
รองผู้บังคับการศูนย์การฝึก หมดแถวตรง ตรงหน้าเวียน ยกอกอึ๊บ มือลง เรียน รองผู้บังคับการศูนย์การฝึกในนามของกองการฝึกพลทหาร ขอขอบพระคุณรองผู้บังคับการศูนย์การฝึกเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพลทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และหลักสูตรการปืนใหญ่สนามและการบรรเทาสาธารณภัยของทหารใหม่กองเรือยุทธการประจำปีพุทธศักราช 2564 รุ่นที่ 2 ในวันนี้โดยดำเนินการฝึกแบบ New Normal ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญ รองผู้ว่าการศูนย์การฝึกได้กรุณา มอบธงอันเป็นสัญลักษณ์ประจำหลักสูตรพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่ทหารกองประจำการทั้งสองหลักสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการฝึกอบรม และกล่าวเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพลทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และหลักสูตรการปืนใหญ่สนาม และการบรรเทาสาธารณภัยของทหารใหม่กองเรือยุทธการผลัดที่ 2/64 ต่อไปครับ
ผู้บังคับการกองการฝึกพลทหาร ผู้บังคับกองพัน คณะครูฝึก และทหารกองประจำการผลัดที่2/64ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีการเปิดการฝึกการอบรม หลักสูตรพลทหาร ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และหลักสูตรการปืนแบบสนาม และการบรรเทาสาธารณภัย ของทหารใหม่ กองเรือยุทธการประจำปีพุทธศักราช 2564 รุ่นที่ 2 ในวันนี้ เพราะการดำเนินการดังกล่าว จะเป็นการปูพื้นฐานให้ทหารกองประจำการทุกนาย มีความพร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานทั้งสองหน่วย ซึ่งเป็นกำลังรบหลักของกองทัพเรือ ตลอดระยะเวลาประมาณ 6 สัปดาห์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรพลทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และหลักสูตรการปืนแบบสนาม และการบรรเทาสาธารณภัยของทหารใหม่กองเรือยุทธการ ผลัดที่ 2/64 ณ บัดนี้
ตรงหน้า ไว้ ยกอก ลุก ลง หมด ตรง หน้า ไว้ ยกอก ลุก